สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้ว มื้อนี้นางพาพี่น้องมากินเพียจ้า ตำซั้วข้าวปุ้น ตำซั้วข้าวปุ้นใส่อันหอยแมลงภู่ แล้วก็ใส่ฮอทดอก แล้วก็มีบักเขือ มีกะหล่ำลวกนำจ้า ผักกินกับเฮาก็มีอันผักกาดขาว แล้วก็อันยอดบักอันผักมะระนี่จ้ะ ยอดบักมะระ แล้วก็มีบักมะระลวกสองอันตอนจ้ะ เหลือมาแต่ป่า มื้อนี้นางไปป่าจ้ะพี่น้อง นางไปป่าไปหาจกหาค้นหาเล็มบักไม้มาไว้พ่อใหญ่กิน ก็นางสิว่าจกหาค้นหาเล็มหั้นน่ะ จะแม่นมันหายากคักหลาย ไปป่าใดก็คือกัน ไปป่าใดคือกัน แต่ว่านางก็อันได้มาไว้พ่อใหญ่กินอยู่จ้ะ บ่ได้หลาย แต่ว่าได้พอกิน แต่ว่าคันได้ส่ำนี้ก็พอดีเลือกพอดีเฮ็ดแล้วจ้ะ บ่เมื่อยหลาย แหนมหมูเฮาแต่มื้อนั้นเหลืออันหนึ่งนี่จ้ะ เหลืออันสุดท้ายแล้ว มาจ้ะ มากินนำนาง อันสุดท้ายแล้วจ้ะ เผ็ดเผ็ด นางเล่นบักกำบักพริกมาได้เลยจ้ะ อาบน้ำสระผม ผมฮอดบ่ทันได้แห้งจ้ะ พัดลมเป่าเอา หิว หิวบักส้ม บ่แม่นหิวข้าวเด้อจ้ะ หมากดำไปป่าใดก็บ่มีเด้อจ้ะ จะแม่นมันอันนั้น จะแม่นมันหายากปีเนี่ย เส้นข้าวปุ้นก็มุ่นๆ จ้ะ เส้นข้าวปุ้นแต่มื้อหมู่มาหาพุ้นล่ะ สาวไข่ซื้อสองมัดจ้ะ ผักไส้น่ะ เสียดายเนี่ย บอกมาแล้ว บักเขือหันนะว่าอัน ไปซื้ออยู่ร้านคนดำแล้วเยอะบักเขือน่ะ เสียดายยอดมะระจ้ะ <coughs> ว่าสิไปซื้อหน่อไม้ส้มมาซุบอีกว่าซั่นจ้ะ ซ้ำซ่าผักใส่บ่ทันได้เบิด เลยสิเบิดก่อน เหลืออีกหน่อยๆนึงจ้ะ ว่าเจ้าของซื้อหลายว่ามันได้หลาย มันได้หลายอยู่ดอกจ้ะ มันสมราคาอยู่ดอก แต่ว่านางกินดู๋ซื่อ ลงสองป่าสามป่าจ้ะ ซั่วสิได้ นางว่าจั่งซี้ล่ะ ดีเด้อปีนี้นางบ่รับปากว่าสิหาหมากไม้ให้ส่งผู้ใดว่าซั่น คือนางใจบ้าซื่อๆบุนี่จ้ะ แนวนางว่านางสิบ่ตักขายจั่งซี้นะ นางโลดบ่อยากสนใจหา บ่อยากย่างอยากหยังจั่งซี้นะจ้ะ น้องไปตักนางก็นั่งเลือก นั่งเลือกเห็นเล่นอยู่ข้างหนทางจ้ะ นางก็บ่เข้าป่า ได้ส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วนางก็เซา คันไปไกลหลายนางก็ย่างนำก้นนะ นางก็ย่างนำก้นน้อง บ่ไกลบ่ห่างเขา ให้เขา พอเขาบ่ย้านบ่หยังนะจ้ะ พอมีหมู่ปากหมู่เว้า ตอนเช้าเข้าไปน่ะ นางก็มันอยู่หั้นแหล้ว นางบ่ได้กินข้าวเนาะ ท้องนางบ่แน่นบ่ตึง กินแล้วกาแฟแก้วเดียว บัด 5 โมงเที่ยงน้องโทรออกมาให้ โทรออกมากินข้าว กินข้าวเข้าไปแล้วมันตึงท้องเนาะ ค่ะ มันก้มบ่ได้เนาะ คนอ้วนเนาะ นางเป็นคร้านไปเลย คันนางตั้งใจว่าสิตักขาย นางก็สิตักสิหาอยู่ดอกจ้ะ อันนี้นางบ่ว่าสิตักขายนะปีน่ะ นางเลยเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไป มาจ้ะ เผ็ดขนาดเลย บักพริกเป็นกำ นางมานางก็นั่งเลือกหมากไม้ก่อนที่จะนางค่อยมาเฮ็ดแนวกิน นางเหมือนบ่ได้หิวข้าว แต่ว่านางหิวเผ็ดๆจั่งซี้จ้ะ หิวบักส้มจั่งซี้ แต่ว่านางบ่ฟ้าวแล้ว นางเลือกหมากไม้แล้ว ลวกเครื่องลวกของไว้ถ้าตำ แล้วนางค่อยไปอาบน้ำจ้ะ จะแม่นมันเผ็ดคักเผ็ดแน่เด้อ ห่อข้าวเหนียวไปกับทอดไข่อะ น้องเพิ่นก็ลวกยอดบักอึไป กินกับยอดบักอึ ลวกบักยอดบักอึแซ่บ ของเจ้าของบ่ทันได้ลวกอยู่ สะออนตั้งแต่ผักไส่ แต่กินแต่ผักไส่นางน่ะ มาจ้ะ โอ้ย อย่ามันเผ็ด ทีแรกว่าสิตำบักหุ่ง ข้าวปุ้นเหลือหลายจ้ะ ข้าวปุ้นลวกมื้อหมู่มาน่ะ มันหลาย นางก็เลยต้องกินข้าวปุ้นมันเบิดก่อน ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เบิดอยู่จ้ะ มาแต่ป่าสิได้เผ็ดๆจั่งซี้ โอ้ย คักปานหยังจ้ะ นางอิ่มแล้วค่ะ นางก็สิใส่ตู้เย็นไว้ ตอนนี้มัน 5 โมงกว่า เกือบจะ 6 โมงแล้ว หานางเฮ็ดหมากไม้หมากหยังแล้ว หานางอยากอีก ก็สิหว่าง 2-3 ทุ่มพู้นล่ะจ้ะ บ่เป็นหยัง ใส่ตู้เย็นไว้คือเก่า อิ่มค่ะ สมกับอันอยากอยู่ ตุ้มใส่ ตุ้มใส่ พี่น้องนางอันโทรมาเนาะ คนอันที่เมืองไทย เพิ่นมาแต่เมืองไทยเนี่ย เพิ่นมาเก็บหมากไม้น่ะ โทรมา จะมันอยากซดฮ้อนๆ ซะว่าซั่น อยู่ป่าอยู่ดงหั่นน่ะ ได้กินตั้งแต่อันทอดไก่ทอดเนื้อจั่งซี้จ้ะ ห่ออาหารแห้งเข้าป่าจั่งซี้นะ นางก็คิดพ้อเจ้าของ ก็สิคือกูมื้อนี้ล่ะเนาะ เข้าป่าคิดพ้อแต่นำตำบักหุ่งตำข้าวปุ้น ยามมันสิออกป่าเนาะ ยามมันสิออกป่าเนาะ ออกมาแล้วก็มาเลือกมาหยัง ส่วนสิได้กินอีกคือเก่าล่ะจ้ะ นางว่าให้มันหิวๆ มันค่อยสิแซ่บว่าซั่น สำหรับคลิปนี้ นางก็พาพี่น้องมากินตำมันซั้วข้าวปุ้น เผ็ดๆ แซ่บๆ นี่แหละจ้ะ ส่วงวะเลยนะ มาแต่ป่า ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องนางเอกให้เก่าเนี่ยได้จ้า สวัสดีจ้า